ฮัลโหลสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมกุ้งดั้มซิ่งครับ คลิปนี้มาเปิดตัวแต่ว่า ไฟแดงป่ามากเลยครับ ไปวิ่งงานใน ลังลาดกับลังลาด ลังลาดตับเตียงครับ เรื่อยๆครับว่าเจ้ารถมาร์ก ซิ่งไม่ได้ครับ ว่าเจ้า รถก็ไปตามานกันทั้งปีครับ ส่วนมากจะเป็นรถเครื่อง ที่เรามาทางนี้รถไม่มากอะไรครับ มาทางนี้รถไม่มากอะไร ต่อไปทางหน้ารุ่นโตโยต้า นี่ได้กลับรถกันเม็ดนิดเลยครับ เพราะเราต้องไปอยู่ตื้นลบมา หน้ารุ่นโตโยต้า เราสามารถอยู่หลังก็ไปจอยครับหลังก็ไปจอย ถ้าไปอยู่ตื้นหน้าก็หน้าโตโยต้า ว่าจะเม็ดนิดเลยรถมาร์กไม่ได้อยู่ตื้นแน่นอน ซึ่งทิพโลถ้าว่าไม่ไปทางเลนได้นะ เลี้ยวไม่พ้นครับอยู่ตื้นมันเล็กมันเก็บ ซึ่งเหลือกมาทางนี้ดีว่า รถไม่มาก ว่าเจ้าก็ไปสามารถจะโปรดใจความระมัดระวังกันด้วยนะครับกับรถ ไปเก็บกันแรงก่อน ผมรถใหญ่ไปเรื่อยๆครับ นาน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  นานแกเลี้ยวตรงนั้นเละแกอุดาแรงมานี่นะ นี่แกมาเลี้ยวตรงนี้แกอุดาแรงปาดหน้ารถใหม่นะ นักสิเด้อ <laughs> รถ รำรถเก่งแดก คือรีบกันนะรีบว่าจะรีบกันตั้งไป ว่าเจ้า จะว่างตีเจ็ดถึงตีแปดตีเก้า สังคมจะวุ่นวายครับ บ้านเราในรัฐ คนก้าวตามานกัน พอวันเย็นระว่างตีสี่ถึงตีห้าตีหก สังคมก็จะวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งระบาดกัน นี่ผมวิ่งออกต่างนี้กันนะเดี๋ยวรถนักเพราะต่างนู้นไม่ได้วิ่ง ต่างนู้นผมไปอ่า ลังตานี่ ไม่ได้ออกกับ รถมา ซึ่งมันเป็นรามแยกตรงนู้นเราต้องเรียกว่าออกไป วิ่งต่างนู้นวิ่งแกว่าแต่ว่า วิ่งแกว่าแต่ว่ามันอันตรายมันรถมาก ซึ่งเรารถใหญ่หลาตากาลาดมันแบบเดิมปิดอยู่แล้ว ซึ่งเหลือวิ่งต่างนี้เดี๋ยวผม รถนักผมวิ่งออกต่างนี้ครับเดี๋ยวรถรถเราผมจะวิ่ง วิ่งต่างนู้นแต่ว่า รถเรานะผมจะวิ่งต่างนู้น ต่างล่างต่างนี้ ที่การป้ารถนักออกต่างนู้นมัน รถหมาปั่นเปื่อยๆก็ไม่กล้ได้ออกครับ มันตกไปตาตามแยกมันรักปักหนูไว้ได้ออกรถมันไม่ว่างเลย ไม่ไกลไม่ไกลเลย จึงเราเสร็จเรียบออกไป เหมือนกุบจนนั้นไม่เต็มเต็ม นี่เราเรียนตามแยกเงียบ ไปนั่งก็ไปจอย ไปเลยครับน้องไปเลย ไปเลยไปเลย ไปสิที่รัก จึงต้องเหลือไปทางนี้ครับ รถนักก็เร็วออกทางนี้กันนะผม ไปลง เหมากี่ปูนกับกี่ปูน ไปลงที่โรงงานเจ้าธนพัฒน์กับ ที่น้ำเมืองเพชร <coughs> เหมากี่ปูนไปทำเดินกับ ก็หลายบ้านซึ่งเอาไป ร้านโตตำตำตั้งตำเดิน ทางนี้รถไม่มากอะไรครับ แต่บอกว่าเราเก้ไปรุดน้ำแยกนวล ติดเราเลย เราไม่มีได้ออกเลยแต่ไปทางนู้น แต่ก็ลบรถเราเราเราถ้ามาลบทางนู้นได้ครับเราเราเลี้ยวได้ เลี้ยวได้ลบก้าวมานี่ ตอนนี้เราไปเดี๋ยวต้องรอยดุมแป๊บกล้องปีในนะครับ ทางนี้นี่รถไม่มาครับไม่เหมือนใกล้ เราบนนู้นครับใกล้เราบนหน้าโตโยต้านู้น โอ้รถมาได้ดู เดี๋ยวนั้นนั่นไม่ได้เลยรถมา ว่าเจ้ารถใหญ่ไม่น่าไปเลยครับตอนนู้นมัน อันตราย ถ้ากูปลาดมือปลาดตีนมันก็เราก็ปิดเลยนะรถใหญ่นะ เลขได้เลขกับว่าเจ้า อย่าออกมาเด้อ เปลี่ยนตั้งนานเลยครับเปลี่ยนตั้งนานเลย ตกบีบเตะได้เลยเดินบ้าไม่ตกใจเรา กล้าบีบเตะ ต้มก็ไม่มีกินวันนี้ ตกใจหาย <laughs> ตึงเลยกับนานตึงเลย เรารับรถหน่อยคนวะ เนี่ยหน้าเรา เดี๋ยวกลับรถก่อนผม อันนี้ก็ไปจอยไปข้างหน้าเลยครับก็ไปจอย ไปอีกเดียวเลย เราอยู่กันลังก็ไปจอยแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวป้าลงมาได้นานครับ ไล่บ้านไล่บ้านเอาบ้านไปทำเดิน ครับนานไม่ก็เราครับ ไล่บ้านเอากี่ปูนไปทำเดิน อะ ไม่ได้วิดีโอ ไม่เคยเล็ดรถ มันไม่ได้ย่านให้รถ
ถ้าบอกว่า ถ้าว่าไม่ยี่ไปมั่งแต่ว่าผมบอกกูกันตีไม่รู้
มัน
นู่น
การหลังนี่ยังกลันเลยหนูนะ
นี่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 จะโอ้นี่ผมบอกนี่เนี่ยนี่รู้กัน นี่
โอ้
นี่นี่ขาดนู้นเลยนี่ ว่าไม่ใช่ดูบอยไม่ใช่ดูกันแต่ว่าไม่ยี่ไว้กัน
ร่องรอยอยู่ไม่ต้องกลัว แต่รับกูปิดเดี๋ยวเที่ยงต้องมาก่อนรถปังไม่ว่า <laughs> นานครับตักกี่ปูนนี่ไปทำเดินเลยอะ
เดี๋ยว
ตึงเอาเล็กนี่ ได้ได้บ้านเรือเล็ก
ที่บ้านที่พ่อมันแล้วนี่เหรอ
ผมเร็ว <laughs> รอย
แต่นี่มันแต่ลงคลิปแล้วไอ้พวก
อ่า อย่างไรอย่าง อันนี้ยังไล่รถด้วยตัวนี้นะ พวกไปที่ที่ลาดตำเดิน เอาตำเดิน ฝนตกเลยว่าโรก้าได้ไหมเดี๋ยว ลองเตะก้าวเลยเดี๋ยว เสียนาน ดินเหนียวกองตั้งก็ดินเหนียวมาตั้ม จึงบอกคนตกอยู่เลย นี่นะลูกวีก็โอ้ดีกว่าดีก้าวไปปัดอยู่เลยว่า
เออแต่ก็พิษเห็นนะมันนี่
ไม่กล้องไหนว่ารัก
อ๋อ
ผมเลยตีประนกเลยว่าเตี๋ยวรถได้ เตี๋ยวก้าวได้เลยเนาะ
ต้องต้องเอารถไปเกียร์ก่อนว่า
ฝนตก ไม่ปลื้อก็ยังไม่กู้กันรถตักกันในโรงงาน อันนี้เดี๋ยวลงก้าวไปเลยแต่เดี๋ยวถ้าก้าวไม่ได้ก็ตีตรงนั้นขนตะกง ไปรถตักมันเกียร์ไปเรื่อยๆ เราก็เหยียบบนปูนนี่ไปเรื่อยๆป้งวันนี้ไม่ปลื้อเลยเลยปูน
เออนี่เดี๋ยวเราเล็กออกจากหมากว่าเลยนะ
มัน
มันพอดีกัน
รถบังไม่ว่าเจอเที่ยงต้องมาขนบริษัทนี้ <laughs> ดินกี่ไร่
ยายอะไรบ้าง
ประมาณนั้นเอาบ้านเลยใหญ่โตเลยวะ สิบล้านเลยวะ ตกรถตอรี่ตรงใบก็ไม่ได้เจอเรา <laughs> สิบล้านหลังนี้จังวะ บ้านปลอมแต่ดิน
เดี๋ยวจะบ้านนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นาตีกี่ไร่ไม่รู้เดี๋ยวก่อนตามเลย สิบล้านสิบล้าน <laughs> ตกรถตอรี่ตรงใบก็ไม่ได้เจอ เจอเบอร์รถตอรี่ตรงใบเราเจอรถเยอะ เจอบ้านเพื่อ <laughs>
จริงนี่กูว่าจะแต่แต่ว่าเพื่อคือจะกันกัน
เจอเจอรถนู้นนี่
ที่ว่าตะตะมันนี่
มัน
หวยใกล้ตั้ม
ใช่
หวยใกล้ที่ ต่างเม็ดที่ที่ที่ยังอยู่ก็ไม่รู้นั่น นี่มั้ง
บอกใกล้อยู่หลังนี้ ใกล้ใกล้จริงนะ
นั่นเนี่ยตามเลยยังไง ไง เราบอกใกล้ นี่นี่คนสนใจเลย เราบอกใกล้
<laughs> รถใหญ่วะ
ที่ที่
อันนี้มาได้ทุกวันไหนหน่อยไม่แบบใกล้มันเลยนะ
<laughs> เออ สิบล้านสิบล้าน นี่จะกองบ้าน <laughs>
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวลองเดินการอะไรในบ้านสิ ไม่มานะ ไก่ต้นใจมั้งครับทริปลาน เดี๋ยวเราไปตามเลยกี่ไร บ้านปลอมเตดินครับ อลังการอยู่บ้าน บ้านอลังการนัด เลย โอ้ ต้นไม้ เดี๋ยวไปตามเลยบ้านกี่ลันเออติดกี่ไรดิน ดินกี่ไร ดินกี่ไร กี่ไรบังดิน
บอกใกล้ตัวจริงเลยนะ บอกใกล้บ้านก็เลยบางบอกใกล้บางบ้านเลย
นกดา ยกยกยก
เป็นเรื่องว่า ดาวหลานหน้าเปิดไปเลย
เออ
กาลนะเพื่อน
กาลานา
อืม
ดินกี่ไร
ยินสองอันเลย
ส่งอ่านเลือดแต่บ้านนั่งเดียวลูก
ดินตรงอันเลือ
อืม
ไม่ได้ไรนะ
ไม่ได้เลยถึงไร
เนี่ยมันเอาหลายกับร้อย
เออกึ่งไร
เนี่ย
นี่นะ ไม่ได้ไปกันเลย นั่งเลย
ลองเล่นนี่กันนะ
อ๋อลังเล็กนี่กันเนอะ
เออ
เสร็จแล้วในหัว
มาที่กับผม
แกพอดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ลัง
ว่าถ้าเสร็จอยากให้เอา
ว่า
อ๋อลังเล็กนี่กันเนอะ
อะไรกับ
เอากิ่งไม้ตรงนั้นลงให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้เบี้ย
ไม่มีสลิงเลย ว่าไอ้มันแหละมันปูนมันมา
กินมาเลย เอาตอนเปิดปลอมาเลยนะ
ปักโต้
นี่เหรอลังเล็กนี่กันนะ
โต้กันดินน่ะ
สักกิ่งได้ไหม
กาลานา อาลานา โอ้
ปลูกต้องโล
กิ่งเดียวนี่มัน
ตกรถเสือดีส่งใบไม่ได้เสือ
มันเคยหักใส่รถแล้ว มันหักใส่รถแล้วถึงอ่ะ
กี่งานเลย
มันมีสลิงนะว่าปัก
ลูกเรียนรัวก็ไม่
ได้แต่เด็ก
กับกาลานากาลานาตรงลัง แต่ตีตรงอัน บ้านลังเงี้ยโตลังเนียบลังนวบ นี่เจ้าของบ้านเอาไม่จ่าย
อย่าไม่อย่าไม่
<laughs> ไม่จ่ายแล้วไม่จ่าย เอาใกล้จริงกับกาลานา เนี่ยลังนี้กันเดี๋ยวกำลังเงี้ยนู้ น่ะตีตรงอัน โอ้เจ้าของบ้านเดินไปเลย โอ้อาจารย์มี่อาจารย์มี่ <laughs> วันนี้ครับรถไฟฝีมือกวาดดิน ผมว่าฝีมือ อ่าตัวจับยาคนนี้ครับรถไฟอาจารย์มี่ อ่านดินนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยใกล้ๆก็รู้ครับประมาณดิน แต่แกไม่ครับเลยแกไม่ครับเลยแล้ว บอกอะไรเป็นเป็นเลขาไม่ครับเลยแล้ว <laughs> มีบ่อน้ำล้อม ต้นไม้ร่มร้อย บ้านใหญ่โต โอ้ บ้านหลังตาเต้านะ ครับ
อันนี้ผมไป โอ้ยใช่ไหม
มันป้าไปต้องกวางเอง ป้าไปไปโรงงานก็
ทิ้งอย่างนี้เขาก็ให้ทิ้งเพราะดิฉันก็เคยทิ้งของเขา
อันนี้ก็ป้าไปโรงงานก็ครับ นี่ลังง่ายๆแบบนี้นะ ยิกกันน้ำบ่แล้วสิมันก็
เดี๋ยวตัวตัวตัวกันเรียบร้อยลงหน้าปีพบ
เออ เออ <laughs> ถ้าเมียโกรธหน้าไม่ผมหนาแล้วเนี่ยมาลังลังเต้าเลย
เดี๋ยวบอกไม่ให้เลยนะเนี่ย
โอเคคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ